สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนก็จะใกล้ปีใหม่ สองพันยี่สิบห้า แล้วสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปบอกลาปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงเกม Wargame Red Dragon เกมที่เป็นเกมโปรดของผม แล้วก็เป็นเกมที่ทำให้ผมอ่ะอยากทำช่อง YouTube ขึ้นมาแบบจริงๆจังๆ ก็เกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่ผมเล่นมานาน เล่น มา สิบ กว่าปี ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ เล่นสมัยนั้นอ่ะผมก็เล่นแค่แคมเปญสนุกๆ และจากนั้นผมก็ขยับมาเล่นแบบ multiplayer บ้าง แล้วพอผมทำ Longbow ตก แล้วก็มีคนแบบแอบบ่นแล้วก็ล้อผมอ่ะ ผมก็เลยไปฝึกฝีมือ แล้วก็ตอนนี้ผมก็กลายเป็นปีศาจของ Wargame Red Dragon จน <laughs> ไม่ค่อยมีคนอยากจะเล่นกับผมในหนึ่งหนึ่งนะ อ่า แต่อันนั้นมันโจ๊กไม่มีอะไรผมแค่ล้อเล่น ก็เกม Wargame Red Dragon ก็ถือว่าเป็นเกมที่ผมเป็นเกมที่มีอายุต้องเรียกว่าอายุมากแล้ว แล้วก็สำหรับผมอ่ะผมก็คิดว่าน่าจะได้ถึงเวลาช่วงผลัดเปลี่ยนแล้ว กลางปีหน้า เดือนมิถุนายน Broken Arrow ก็จะออก ส่วน warno ที่ถือว่าเป็นเกมภาคต่อของ Wargame อ่ะก็ถือว่าทำได้ดีขึ้นมากกว่า Early Access มาก มากกว่าตอนที่ผมอ่ะรีวิวครั้งแรกไป ซึ่งผมก็น่าจะต้องไปทำรีวิวใหม่ เพราะว่า warno ผมก็เห็น potential ว่ามันน่าจะดีขึ้นอีกเยอะ และปัจจุบันอ่ะ ตัวเกม warno ก็จะมีผู้เล่นตกเฉลี่ยประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน คน ก็หลังจากที่เพิ่งออก ดี แอล ซี ตัวใหม่ไปไอ้ส่วน Wargame Red Dragon นั้นอ่ะเหลือผู้เล่นเพียงแค่ไม่ถึง หกร้อย คนในตอนนี้ หลังจากที่มันอัปเดตอิตาลีไป เอาง่ายๆนะครับ ซึ่งอัปเดตของอิตาลีนั้นเป็นอัปเดตที่ ไม่ค่อยสนุก ก็ทำให้ของที่แบบหลายๆคนชอบอย่าง Mechanized Vet อะก็หายไป แล้วแทนที่จะสร้างผู้เล่นใหม่อะเกมก็ไม่ได้สร้างผู้เล่นใหม่มากเท่าที่ควร แถมยังทำให้ผู้เล่นหน้าเก่า หลายๆคนอะที่ผมรู้จักก็เลิกเล่นเกมไปอีกด้วย ซึ่ง ซึ่งเอาดีๆอ่ะก็ประกอบกับการที่ผู้เล่นหน้าเก่าอย่างผมอ่ะก็โตขึ้น แล้วก็ต้องมีงานแล้วก็ครอบครัวที่ต้องช่วยกันดูแล ทำให้เวลาเล่นเกมของผมอ่ะก็น้อยลง และทีเนี้ยผมก็อยากจะทำเกมอื่นบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเกม Forever Winter Nikke Goddess of Victory แล้วก็เกมที่จะมาแรงเลยสำหรับช่องผมก็คือ Broken Arrow ซึ่งก็จะมากลางปีหน้านะครับ เดือนมิถุนายน โดยสำหรับ Wargame Red Dragon อ่ะผมก็รู้สึกว่าทำครบทุก achievement ที่ผมตั้งเป้าไว้ไม่ว่าจะ ขึ้นไต่ rank เป็นผู้เล่นระดับ Lieutenant Colonel ถามว่า Lieutenant Colonel สูงไหมก็อาจจะไม่ได้สูง แต่ว่าก็เป็นตำแหน่งที่โอเคสำหรับผู้เล่นที่ เล่น สิบ วี สิบ มาซะส่วนใหญ่ แล้วก็ค่อยผันตัวมาช่วง สอง ปีสุดท้ายของ Wargame Red Dragon แล้วก็เล่นไปเล่นพวกทัวร์นาเมนต์ทั้ง หนึ่ง วี หนึ่ง แล้วก็ทีมเกม แล้วก็ผ่านรอบแบบรอบคัดเลือก แล้วก็อาจจะแต่ว่าไม่ได้ไปถึงแบบระดับชิง สาม คนสุดท้าย แต่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดี แล้วก็อันสุดท้ายก็สามารถชนะผู้เล่นบางคนที่แบบ ก็เป็นฝรั่งอะนะที่ ตั้งเป้าไว้ว่าจะชนะเขาให้ได้สักวันผมก็ชนะเขาได้ก็เหมือนเป็นแบบ achievement สำหรับ Wargame Red Dragon อะก็ถือว่าผมเก็บมาครบหมดแล้วอ่ะมันรู้สึกว่าอิ่มตัวไปหมดอ่ะ ก็ไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรต่อสำหรับ Wargame Red Dragon แถม balance อิตาลีก็เป็น balance ที่ไม่ค่อยสนุกอ่ะก็ทำให้แรงจูงใจที่ผมอยากเล่น wargame ต่อก็น้อยลงไปอีก ถามว่ามีโอกาสที่ผมจะกลับไปเล่น Wargame Red Dragon ไหม ก็อาจจะตอบว่าอาจจะมีแต่ว่าก็อยู่ขึ้นกับคอมเมนต์ใต้คลิปด้วย ว่ามันจะชักจูงผมได้มากน้อยเพียงใด แล้วก็ถ้าอยากมาถามเกี่ยวกับพวกวิธีการเล่นหรือว่าอยากหาเพื่อนเล่นอะพวก wargame warno ผมก็มีลิงก์ของ Discord ผมอะแปะไว้อยู่ใต้คลิปนะครับ ก็เข้าไปกดกันได้ ก็สำหรับ Wargame Red Dragon อะก็อาจจะอยู่ในใจผมไปอีกนานแสนนาน เกมนี้ก็ให้ประสบการณ์ดีๆกับผมเยอะนะ ถือว่าเกมนี้ก็ให้ประสบการณ์แก่ผมที่ดีมากนะ ซึ่ง ก็ทำให้รู้จักใครหลายคน ทีเนี้ยก็ผมก็คงไม่มีอะไรจะมาต่อแล้วเกี่ยวกับในคลิปเนี้ย ซึ่ง เหมือนกับเป็นการที่เราต้องละทิ้งแล้วก็ก้าวต่อไปอะ Smile because it happened, not cry because it end ก็ชีวิตก็ก้าวต่อไปในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ผมก็จะขออวยพรปีใหม่ให้ทุกคนให้มีความสุขในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ที่จะมาถึงสำหรับตัวผมเองก็จะไป ใช้ชีวิต กับครอบครัว แล้วก็กลับมาทำคลิปต่อในปีหน้าเดือนมกราซึ่งในคลิปหน้าก็นิเกะ Goddess of Victory ก็มี story ร่างมาแล้วแหละแต่ว่ายังไม่ทำเพราะว่าตอนแรกอะ คลิปนิเกะจะมาเป็นในช่วงคริสต์มาสแต่ว่าผมทำไม่ไหวจริงๆอะแบบเขียนเนื้อเรื่องทีเดียวนี่เยอะมาก ส่วน Forever Winter เดี๋ยวผมไปอัพ storage เพิ่มพื้นที่สำหรับ Forever Winter ด้วย เพราะว่าเกมตอนนี้ยังกินพื้นที่เยอะแล้วก็ผมต้องอัดหลายคลิปเพื่อทำ story ด้วย แล้วก็ต้องเตรียมพื้นที่สำหรับโบเคนโลแล้วก็จัดพื้นที่ใหม่อาจจะซ่อมเครื่องบ้างอะไรพวกเนี้ยก็ถือว่าเป็นการรีเครื่องเลยภายในตัว ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวไปก่อนขอบคุณครับ และเที่ยววันปีใหม่ให้สนุกนะครับ